โหลโหลโหลจบสวัสดีครับ ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวอะไรโรแรงทะลุนรกนะครับ วันนี้ครับผมอยู่กับน้องสมมงนะฮะ ก็จะมาพูดถึงเรื่องการเปิดตัว iPhone สิบสอง เนาะ เมื่อวาน สิบสาม ตุลาคม เปิดตัวไปเมื่อคืนนี้ ก็ออกมาทั้งหมดกี่รุ่นนะสี่รุ่นถูกไหม
สี่รุ่น
ราคาเนี่ยมันยังไม่ใช่ราคาที่เป็นทางการในประเทศไทยนะ แต่ว่าเป็นราคาคาดการณ์
ใช่
สิบสอง มินิเนี่ยเริ่มต้นที่ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย เอ่อ สิบสอง จอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว สองหมื่นสี่พัน แล้วก็มี สิบสอง Pro สามหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็รุ่นท็อปใช่ไหมสิบสอง Pro Max
สอง Pro Max
สามหมื่นสี่พันสองร้อย เอางี้ก่อนไอไอสี่รุ่นเนี้ยตัวไหนที่เป็นรุ่นแบบรุ่นเรือธงอ่ะเหมือนว่ารุ่นที่แบบคิดว่าจะขายดีที่สุดอ่ะในปกติของ iPhone อ่ะ
คิดว่าเป็น สิบสอง มินินะ เพราะว่าราคามันไม่แรงไง แล้วก็มันเป็นที่แบบ ใครอะไรอะไรหลายคนเขาคิดถึง iPhone สี่ กันนะ
ไม่แล้วมันเครื่องเล็กเหรอมันถึงชื่อว่ามินิ
มันเครื่องเล็ก
กี่นิ้ว
จะไม่ได้
ก็คือเล็กเลยเหรอ
ก็เล็กอะน่าจะเท่ากับ iPhone สี่ แต่ก่อนอะ
หรอ แล้วทีเนี้ยมันมีประเด็นเว้ยดราม่าที่ที่หลักๆเลยนะ ที่คนทั่วไปที่แบบไม่ได้ลงรายละเอียดก็คือสาสาระสำคัญก็คือไม่แถมที่ชาร์จถูกไหม ไม่แถมที่ชาร์จกับอะไรครับ เขาไม่แถมหูฟังกับหัวชาร์จ แต่สายชาร์จมีมาให้ประเด็นนี้เป็นประเด็นดราม่าหลัก ๆ ของงานเปิดตัวเมื่อคืนเลย แล้วยังยังมีอะไรอีกครับ ที่แบบเกี่ยวกับผู้ชายที่รู้สึกแบบงานเปิดตัวเมื่อคืน
ก็อาจจะเสียใจมากที่เขาไม่แถมหูฟังหรือเปล่า
สำหรับมงเองก็มีแผนจะซื้อใช่ใช่ไหม
ซื้อแน่นอน
เหรอแล้วจะซื้อรุ่นไหน
สิบสอง Pro Max
Pro Max ก็คือรุ่นท็อปสุดเลย
Yes
อ๋อแล้วแล้วแล้วรู้สึกว่ามันแตกต่างจาก สิบเอ็ด มาเพราะเห็นมีคนเขาบ่นกันว่าเฮ้ยกูเพิ่งซื้อ iPhone สิบเอ็ด มาแป๊บเดียวมันทิ้งช่วงเวลาระยะเวลาไม่ห่างกันมาก
ก็เขาไม่ได้รอนี่ ของเรารอ เราไม่ได้ซื้อแบบว่าทุกรุ่น
เนี่ย เขามีคนเล่นมีมเป็นรูปแบบหมาแบบอึ้งอึ้งอะว่าเฮ้ยเปิดตัวแล้วเหรอ มันไม่นานใช่ไหม
เอ้า มันไม่นาน มันมันเปิดตัวห่างกันไม่นาน เพียงแต่ว่าเราใช้คือหนึ่งเครื่องอะได้นานกันแค่ไหน อย่างนี้ยังใช้ หก เอส อยู่เลย
อืมแล้วมันมีอะไรน่าสนใจใน iPhone สิบสอง ที่เราคิดว่าเราจะต้องซื้อ
กล้องตัวอื่นในซีรีส์ สิบสอง นี่ไม่รู้นะ แต่รู้ว่า สิบสอง Pro Max นี่มันมีกันตัวกันสั่น
อืม
เออ ของเจ้าอื่นเขาอาจจะมีไปแล้วก็ได้ แต่ว่าเราไม่ได้ เราชอบอย่างเดียวคือระบบปฏิบัติการ
โอ้
โอ เอส ของ Apple มันใช้ง่าย มันตอบโจทย์เรา
iOS
เออ iOS
อ่า
ใช่ ถึงแม้ว่ามันจะก็แพงอะ
เออก็
แต่ก็ซื้อมาใช้งานไง
สา สามหมื่นกว่าแพงเหรอถือว่าแพงนะ
ก็ถ้ามีเงินก็ไม่แพงป่ะ
อ๋อมันแพงกว่ารุ่นเก่าๆตอนเปิดตัวไหมตอนสิบเอ็ดเปิดตัวนี่ตัวท็อปสุดราคามันเท่าไหร่
สี่หมื่นได้นะ
เหรอแต่อันนี้สามหมื่นอ่ะ เออแล้วแล้วเกี่ยวกับงานเปิด
แต่ราคามันแค่ราคาประเมินที่สามหมื่นสี่แต่จริงๆพุ่งกว่านี้อยู่แน่นอนแต่จริงๆจริงๆประเมินไว้ที่สี่หมื่นเจ็ดนะเดา
เออแต่เดี๋ยวเข้าไทยมามันต้องพุ่งกว่านี้ถูกไหม อืมแล้วงานเปิดตัวเมื่อคืนเอาอะไรมีหลักๆอะไรที่เราได้ข่าวมาแล้วแล้วที่แบบรู้สึกแบบ รู้สึกแบบเป็น point หลักของงานเมื่อคืนที่เราสนใจ
สนใจเหรอ
อืม
มันเป็นดีไซน์ iPhone สี่ ที่เรารอ มานาน
iPhone iPhone อะไรนะ
ดีไซน์เดียวกับ iPhone สี่ ที่เรารอมานาน
อ๋อก็คือ ย้อนยุคเหรอเป็นแนววินเทจเหรอ
ไม่ได้วินเทจ มันเกาะมือ คือไม่ชอบโทรศัพท์โค้งมานานแล้วมันลื่นมาก ชอบโทรศัพท์แบบเหลี่ยม
อ๋อนี่เป็นเหลี่ยมเหรอ
ใช่เพราะเราจ้อง
อืม
iPad Pro มาก็รู้ว่า iPhone ดีไซน์นี้มาแน่
โอเคเนี่ยแล้วทำไมเพจอย่างคาราโอเกะชั้นใต้ดินเนี่ยเขามีเอามาล้อเนี่ยมีชำระด้วยวีซ่า PayPal อันท้ายเป็นชำระด้วยตูดคือเขาจะล้อมันแพงเหรอหรือไง
ก็คง
ฮะ
ก็คงจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อเหรอเขาอันนี้คือคือเขาล้อมันแพงเพราะว่ามันเป็นมันเป็นกระแสเหลือเกินเนาะ
เขาล้อมันแพง กระแส
หลักๆน่าจะเป็นเรื่องของราคาใช่ไหม
ใช่
ราคากับหัวชาร์จกับหูฟังไม่ให้เพราะรุ่นก่อนให้หูฟังอย่างเงี้ยคนก็บ่นกันทำไมไม่ให้ใช่ไหม
ใช่ เขาอาจจะคิดว่าหูฟังเนี่ยมันเต็มโลกไปหมดแล้วก็ได้ ทุกคนยังมี ทุกคนยังมีหัวชาร์จไง ถูก ไม่ใช่ ไม่ใช่หูฟัง เขาอาจจะคิดว่าหัวชาร์จเนี่ย ทุกคนบนโลกมีแล้วไง ไม่จำเป็นต้องซื้อ เพิ่ม หรือแบรนด์อาจจะคิดว่ามันอาจจะสิ้นเปลือง ไม่จำเป็นต้องมีเพิ่มมาให้ก็ได้
ไอ้เหี้ยเพชร ทีนี้มงพี่ก่อนก่อนจะแบบก่อนจะไปก่อนจะลาไปพี่ได้รับกระแสอย่างหนึ่งเว้ยเขาบอกว่า iPhone สิบสามอ่ะต่อไปอ่ะเขาบอกว่าเนี่ยด้วยการที่มัน iPhone 12เนี่ยเปิดตัวมาเนี่ยมันมันเริ่มจะเกี่ยวกับการเชื่อมต่อเนี่ยเริ่มจะตัดนู่นตัดนี่ไว้แล้วเขาบอกว่า iPhone สิบสามเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่มีช่องเชื่อมต่ออะไรเลยเว้ยแต่ว่าใช้การเชื่อมต่อการแบบว่า แบบกับอุปกรณ์ต่างๆอ่ะผ่านไวเลสอย่างเดียว คิดว่าเป็นไปได้ปะ
เป็นไม่ได้ เพราะว่า มันใช้วิธีชาร์จที่เป็นสายแล้วก็หลักๆเขาเปิดตัวด้วยการชาร์จแบบ
คือเขาบอก
เอ่อ ชาร์จแบบไร้สาย
วางอะไรอย่างเงี้ยเหรอเนี่ยเขาบอกว่า
ใช่แล้วก็ gadget ตัวป้องกันมันอ่ะ
อืม
เออเป็นแบบระบบแม่เหล็ก คือใส่แล้วกรึ๊บลงไปเลย
อืม อืมมันล้ำน่าดูเลย
แบบนี้มันมันใช่
แล้ว
มันใช่
เออเดี๋ยวก่อนแล้วเมื่อคืนน่ะสตีฟจ็อบส์เขาพูดว่าอะไรมั้ง
ไม่รู้สตีฟจ็อบส์ไม่ได้พูดอะไรเลย
เหรอทำไมเขาไม่พูดอะไรเลยอะ
เขาไม่อยู่แล้ว
เออเหรอ
เขากูดบาย
เอาเยอะพอไอ้เพชรมาเนี่ย เพชรมึงอย่าไปเสี้ยมมันดิ เขาตายแล้วเหรอ
เออ
เออ
เราเป็นวัตถุอยู่
เออเราเราคิดว่า iPhone สิบสองเนี่ยมันหลงเหลืออะไรมาจากความเป็นสตีฟจ็อบส์บ้างเพราะว่าเขาบอกว่าหลายๆหลายๆรุ่นที่ออกมาหลังจากสตีฟจ็อบส์ตายอ่ะมันก็แบบไม่ได้มีอะไรที่แบบเป็นสิ่งที่สตีฟจ็อบส์แบบวางวางไว้เลยรุ่นนี้เหลืออะไรที่เป็นความเป็นสตีฟจ็อบส์บ้าง
ดีไซน์ดั้งเดิมที่เป็นทรงเหลี่ยม รับกับฟังก์ชันในการใช้มือ
อืม
จับ และมือยึดถือของ
อืม
เออรับกับฟังก์ชันการใช้งานของมือมนุษย์
อืม อันนี้ชอบไหม
ใช่
อ๋อ
มันเหลี่ยมไง เพราะฉะนั้นการยึดเกาะบนฝ่ามือมันจะดีกว่าสำหรับแบบ ซึ่งส่วนตัวเราเป็นคนมือแห้ง จับอะไรก็ลื่น รืด รืด
งั้นก็เดี๋ยวมันจะเข้าไทยคิดว่าประมาณช่วงไหนช่วงปีหน้า
ยี่สิบสามตุลาวางขายจริง
ยี่สิบสามตุลาก็เดือนนี้ดิ
ใช่ รอมานานเหลือเกิน
ในประเทศไทยใช่ไหม
ใช่
โอเคงั้นก็เดี๋ยวถ้าถึงเวลาเนี่ยพอวางขายแล้วเนี่ยสมมงน่าจะจัดแน่นอนแล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะให้สมมงเอารุ่น Pro Max นะมารีวิวให้เราดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการใช้งานของมันเนี่ยถูกใจหรือว่ามีแบบของจริง unboxing เลยได้ป่ะ
ได้
อืมโอเคงั้น ก็เราก็จะมารีวิวกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้
ช้าหน่อยแต่ว่าไม่ไปต่อแถวนะขี้เกียจ
โอเคก็วันนี้ขอบคุณสมมงมากนะครับที่มาร่วม แสดงความเห็นเกี่ยวกับ iPhone 12 นะครับก็ใครคิดเห็นยังไงกับ iPhone 12 งานเปิดตัวเมื่อคืนนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โอเค คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe